สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ All Fantasy บี บี Books กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี ก็จะมาอัปเดตนะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆ ซึ่งก็คือโปรโมชั่นมิตรรักนักอ่านจากทางนายอินนะคะ เป็นโปรโมชั่นส่งท้ายเดือนกันยายน ที่มาเอาใจนักอ่านนักสะสมโดยเฉพาะเลย กับโปรโมชั่นพิเศษสุดปังช็อป สาม เล่มขึ้นไปนะคะ ลดทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ใครที่ชอบสะสมนิยายสามารถไปช็อปกันได้เลย และถ้า บี บี พบเจอสำนักพิมพ์ไหน หรือเว็บไซต์ไหนที่มีการลดราคาหนังสือ อาจจะเป็นโปรโมชั่นเด็ดๆที่น่าสนใจ บี บี จะนำมาอัปเดตเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆในราคาย่อมเยา กด Subscribe ไว้รอได้เลย บี บี จะอัปเดตทุกโปรที่ไปพบเจอ ทุกความเคลื่อนไหวที่รู้ ใครที่ไปพบเจอโปรเด็ดๆโดนๆก็สามารถอัปเดตกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ บี บี ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย